กอหญ้าจำที่ครูบอกได้ว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้คือฮาร์ดแวร์ ส่งสัญญาณผ่านฟากฟ้า บางทีต้องผ่านน้ำ และผ่านเส้นทางแสนไกล กว่าจะมาถึงหมู่บ้านของเรา สิ่งเหล่านี้คงจะไม่วิเศษ ถ้าคนในหมู่บ้านเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า และเราต้องเรียนรู้ที่จะใช้งาน Software ครูสอนให้เรารู้จักใช้แอป และโปรแกรมต่างๆมากมาย ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเราก็ได้มาเรียนใช้ Software สร้างงานสร้างรายได้
Software ใช้พัฒนา Application ช่วยผู้อยู่ห่างไกลเข้าถึงสวัสดิการของภาครัฐ เพิ่มทักษะลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตการเกษตร บริการ USO Net สนับสนุนทางการแพทย์และบริการสาธารณสุข
เราดีใจมากที่คนในหมู่บ้านห่างไกลอย่างพวกเรา ก็สามารถใช้ประโยชน์จาก Software ใช้แอป ได้เท่าเทียมกับที่อื่นๆ
ศูนย์ USO Net สร้างโอกาสเรียนรู้การใช้เทคโนโลยี เพราะเราเห็นคุณค่าของคนไทยทุกระดับทุกพื้นที่ห่างไกลและชายขอบ สุดขอบไทยที่ไม่สุดขอบสัญญาณ ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียม ทั่วไทย ภารกิจ USO สำนักงาน กสทช.